ผักกาดหิน ผักกาดหิน หินสมชื่อ
เอาว่าง พอเฮากินหมด เดี๋ยวมันสิถูกน้ำส้มตำ อีตอกแต๊กนี่ตำอียุอะยะ ตะการสะออนอยู่
ผักอันนี้กรอบดีเนาะ ผักกาดแก้วนี่
แพงคือ เวลาถูกก็บ่ซื้อกินก็ติ
จักบาทเป็นหัวนะ
มีแตงใส่กินก็ดี ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บ แซ่บคืออีสานพาสวด <laughs> อีสานพาสวด เอา แล้วเราก็จะมาเทไก่ใส่ยั่วๆ